ชนะเอ้า เฮ้ยพี่มันโป มันวิ่งเร็วมันโป
โอ้ย
คนอื่นเขาวิ่งธรรมดากันดูเขาวิ่ง ดูคนอื่นเขาวิ่งกันไอสัตว์ดูกูก่อน
ตายว่าย โอ้ตายโอ้ตาย โต
ควายไปเป็นมัมมี่หมดกว่า
โตอ่ะเย็น
ผมอยากได้ปืนคุณหลายปืนไฟอ่ะ
อันนี้เอาไปได้
คุณรอผมด้วยดิ
Six, five, four, three, two, one.
เฮ้ยคนพูดที่ยิงคุณโทษนะ
โอ้ โอ้หวัดดี ระวัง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 ข้างบน
พวกแกไม่อยาก ตาเย็น กระโปรงเหรอ ตายอ่ะเย็น
ฮะ
ตายเดียวตายเดียว
อ่ะ เอามาเลย เย้
นั่นคนได้ จี โหดนั่นน่ะปืนนั่นน่ะขอบอก
เฮ้ยเป็นไงเรามีอี เอ็กซ์ นะเว้ยเรามี อี เอ็กซ์ นะเป็นไงเราเทปลา
ปืนนั้นเอาโหดนะขอบอก
โอ้เอาไปลงเฟียยังไงก็ไม่ตายฮะปืนเนี่ย
ใครหมุนระเบิดวะ
ต้องเปลี่ยนเป็นอีก คนหนึ่งอะ
แม่นนะ
ต้องเปลี่ยนเป็น
ของเขาเลยดูดิเท่ไหม
อ้าวแล้วกูเล่นปืนเอฟไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย พาไปเอาหน่อย
ใช้กองกองกองนี่เลยเอานี่ก่อน
อ้ายกล่องอยู่ตรงนี้มีไหมเนี่ย
กองอยู่ตรงนู้นจริงๆเราได้แล้ว
นำซีโฟสำเร็จที่มาป้องกัน เย้เราเราเล่น อี เอ็ก แต่เราไม่ได้ที่อะไรเลย โอ้ตอนนี้ไม่นี่มันปืนแปลงร่างในตำนาน
ปืนเล่นตำนาน เติมมอนะ
เติมเอาสิครับหาได้ก็กราบตีนเลยอ่ะ ระวังนะ
โอ้ยระเบิดตก
โอ้เฮดช็อตเลย เฮ้ย
โอ้โห ในตำนานโหด
ก็นึกว่าปืน